คลิปนี้เราจะเรียนเปิดสะโพกกับยืด hamstring ด้วยนะครับ โอเค inhale raise your hands up ยืดร่างกายก่อน inhale exhale slowly down ขาขวาดึงไป ข้างๆ ด้านข้างนะครับ Inhale open your hands exhale going to the left right leg is there นะขาขวาก็ไปด้านซ้ายนะครับ ยืดร่างกายก่อน inhale exhale โอเค เปลี่ยนแขนแต่ขา same นะครับ Keep breathing inhale exhale yes ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะครับนะพุงไอเลย เปลี่ยนขาด้วยนะครับ Inhale hands up slowly raise your hands up โอเคขาซ้ายอยู่นี่นะครับอืมไปเดินขวา เก็บหน้าท้อง ค่อยๆไปนะครับ เก่งมากเลย อืม ดูข้างบน inhale exhale นะครับ keep breathing หายใจเข้าปกติตลอดนะครับ เกิดมา เปลี่ยน side นะครับ change your side keep breathing ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ โอเค จับตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค slowly come back going to the Marjari Asana inhale head up exhale หายใจออก very good ต่อไปต่อไปนะครับ เป็น mountain ปรวตาสนะ ขาขวา ยกขาขวาขึ้น โอเค อชวาสัญจาลนอาสนะ หัวเข่าว่างหัวเข่านะครับอืม inhale hands up วางสะโพก โอเค open your hand อ่า adjust your leg นะครับ inhale ขาขวา ดันด้านหน้านะครับ แขนซ้ายไปด้านหน้า แล้วแขนขวายกขึ้น ดูข้างบนนะครับทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็เก็บที่ข้างหลังนะครับ เก็บมือบนหลังนะครับ on your back look up โอเค slowly เปลี่ยนขานะครับ โอเคอืม change your leg อชวาสัญจาลนาสนะ ยืดร่างกายก่อน ดีมากเลย สามนาที ห้า นาที ถ้าฝึกทุกวัน คุณจะมีประโยชน์มาก ๆ เลย จริง ๆ นะ เราต้องฝึกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกวัน แต่ไม่มีเวลา ไม่เป็นไร โซนูสิงอยู่นี่ คุณตามคลิปได้เลย แชร์คลิปได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไป ฝึกบ่อยนะครับ ฝึกทุกวันเลย โอเค inhale hands up exhale twist เท้าขวา เท้าซ้าย แขนขวานะครับ อืม Inhale, hands up, left hand go up. มือซ้ายยกขึ้น Keep breathing เก็บหน้าท้อง หายใจเข้าปกติดูข้างบนนะครับ โอเค slowly กลับมา เป็น mountain นะครับ ภูเขา Keep breathing เท้าชิดกันนะครับ วางหัวเข่า วางหน้าอก วางสะโพก เท้าชิดกัน อ่า open your chest, look up. Keep breathing. Slowly down. โอเค ปรวัตาสนะ หายใจเข้าออกปกตินะครับ กดนิ้วทับภูเขานะครับ ภาษาสันสกฤต original นะครับ เรียกว่า ปรวัตอาสนะ โอเค ถ้าพักพักผ่อนได้ตลอดเวลานะครับ ถ้ารู้สึกร่างกายเหนื่อย ก็โอเค พักผ่อนได้เลยตลอด และถ้าปวดข้อมือนะครับ แต่ก็ทำแบบนี้ช้าๆนะครับ ปิดและเปิดมือด้วยนะครับ ฝึกโยคะทุกวัน คุณคิดว่าร่างกายสำคัญ คุณต้องฝึกทุกวันโยคะนะครับ โยคะกับโซนุสิงห์ฝึกได้เลยที่บ้านนะครับ ที่ไหนก็ได้ มีโยคะ mat ก็โอเค ไม่มีโยคะ mat ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ฝึกทุกที่ every time you can practice. And if you have any question ถ้าคุณมีคำถามอะไรบ้าง ตอบในคอมเมนต์ก็ได้ add line ทักแอดมินได้เลยนะครับ เราจะช่วยคุณนะ ถ้าร่างกายมีปัญหาอะไรบ้าง เราแก้ปัญหาได้กับจากโยคะกับอายุรเวทนะ Healing with Nature นะครับ ใช่ โอเค เจอกันที่คลิปหน้านะครับ Namaste
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ผมขอเชิญคุณเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ใกล้ๆเต็มแล้วนะครับ คุณต้องรีบจองนะครับ อันนี้อีเวนต์ฟรีนะครับ ใครอยากจองบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ